เอ้า มาแต่ไสอีก หวัดดียาย หวัดดี ฮะ
ได้จักพวกขึ้นมาจักเทื่อแล้วบ่
ไส นี่แหล้วกำลังมานี่ ดึงได้ห้าข้องนี่ ได้ห้ารอบนี่ รอบห้ากำลังสิไปจดกัน <laughs> เขาไปตำซั่วว่าซั่น ขับมอไซค์ไป เขาสิไปตำซั่วมากินนี่ แผนกำลังมาน่ะ ส่งเขา
ส่งหยัง
ส่งอีน้อยไปตำซั่วมาให้โชเฟอร์แก้ง่วงว่าซั่น คือบ่หลบเขานี่นี่ หารถเขามา พู้น ไปหลบพู้น เพราะหารถเกี่ยวมันขึ้นมานี่ โอ้ พ่วงเป็นขับเก่งเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เอ้ย เก่งจังใด
สิมาหยังก็ว่านี่ เอา
มาข้าวปลูก
มาเอาข้าวปลูก ข้าวปลูกได้นี่ ที่เขา
ข้าวปลูกพันธุ์ดีเพิ่นนี่ติ
ที่เขากำลังดันอยู่นี่นะ
เออ
โอ้
เขาว่ามันดีก็จะเอาของเขาตัว
โอ้ย เอาแล้ว คันมันว่ามันดีนะ ลุยตัวผู้เดียว
เออ ลุยผู้เดียว
เดี๋ยวกับลูกเขยมาดอกปีหน้านะ
เออ
สบายเลย
แม่นบ่ มาบ่
โอ้ย มาตัวเว้ย มาจั่งเด้
บ่ได้พ่ออุ้มแม่นบ่ขึ้นมานี่
ยัง ยัง
เนี่ย โอ้ย เจ็บแอวดิ
เจ็บอุ้มมีดอก
เอาหน้านั่นบ่เนี่ย เออ ได้หลายปานใด
บ่ได้สั่ง
บัดเขา
เอาหน้าไปให้นี่
บัดเขานั่นจะไปจังได๋
สิสั่งใส่ สิเอาข้าวปูแล้วก็สิเอาไปเลย สั่งเอาเทใส่กัน เย็นให้เรา
โอ้ นะ สั่งให้เรา
เออ ของเจ้าของบ่ได้สั่ง
เขาสองงานคือได้หลายนี่
สองงานใช่เขาได้ไหม หาไรเลย
หาไรหมด เออ ได้หลายกว่าเฮาเตี้ยนะ หาไร
หลายกว่าเนาะ เขาเงา
ยายจอยขายเหรอ
แล้วจอยก็ดูพอแล้ว
เอา
แล้วไง เขามาเนี่ยกำลังลงงานที่สาม
เขาติดตมบ่ทางนั้น
ฮะ
ลมบ่
มันก็บ่ลม
เขา
บ่ลมได
เขารถกระสอบเนาะ มันเบาเนาะ
บ่แล้ว
เอา
รถอุ้มแข่งแต่ไงคนนี้
เอา หน้ายายจอยอะนะ
นี่หน้านั่นมองล็อกนั่น
บ่ ที่ว่าหน้ายายจอยมันที่
เออ นั่นล่ะ
ที่ว่ามันเคยติดตมสองสามเทื่อ
มันบ่ได้ติด
นี่
เขาเว้าซื่อๆ นี่
<laughs>
มันติดอยู่ที่รถไถนาปีกายนี่ เพราะว่ามันหวนนาตกกาแม่นบ่ นาไถนาโหด
เออ
ตกอีหลีนาเฮาก็ยังตก บัดรถไปดูดบ่ตกได้บัด
อ๋อ
แต่มันสิไปลงหม่องรถจกอันเพิ่นลอกนา
นั่นแหละ
เขาก็บ่ให้เขาลง
เออ บ่ให้เขาลง
เออ
คันหม่อง
ไผลงก็บ่ได้
หม่องลอกนามันแม่นแหล้ว
เออ รถตกตุ่ม ว่าจะไปลงใดแถวนั้น ลงหม่องเขาบ่ลอก บ่ลอก เขาดูดแล้วว่าได้แถวนั้น
บ่
ที่มันมารถตกจมน้ำมันก็ดูดแล้วแล้ว
เหรอ บ่
รถอันนี้มันบ่ตกเด้ แต่ว่ารถนี่ตกอีหลี
รถไถนานี่นะ นี่สิตกแล้วรถไถนา คันบ่ไปมันก็ไถบ่ได้เนาะ